มาแล้วครับ รายการรัก พ่อ ช่วยสานต่อให้ระเบือง ส่งสื่อสาร ถึงคนที่มีจิต ร่วม กัน ร่วมปกป้องสถาบัน ให้ มั่นคง องค์พระภูมิพล เราเทิดไว้เหนือเกล้า ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ รักพ่อ รายการรักพ่อ เกิดขึ้นจากการรวมตัวร่วมใจ ของกลุ่มบุคคลที่มีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินและจงรักภักดีต่อพ่อ องค์พระภูมิพล เกิดจากอุดมการณ์และมุ่งมั่นในอุดมการณ์อย่างแรงกล้า ยึดมั่นในความเป็นธรรมของสังคม ยึดความถูกต้องในการก้าวเดินในแต่ละย่างก้าว ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนร่วมกิจกรรมพิสูจน์ความตั้งใจ พิสูจน์หัวใจกันมา จนเป็นกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติ และเป็นที่มาของรายการรักพ่อ รักพ่อ รักพ่อ ท่านทรงห่วงใยเรา ให้พวกเราได้พอสวัสดีครับท่านผู้ฟังขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ รักพ่อ คำว่ารักพ่อเป็นคำพูดที่เป็นมงคลต่อทุกคนที่พูดคำนี้ออกมาด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยความรักพ่อพูดเถอะครับบอกกับพ่อเถอะครับพ่อทุกคนอยากจะฟัง คำพูดนี้จากปากของลูกๆทุกคนถ้ามันรู้สึกขัดเขินไม่กล้าจะพูดหรือไม่สามารถที่จะพูดต่อหน้าพ่อได้ทางรายการของเรายินดีครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้พูดรักพ่อผ่านทางรายการของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นมิ่งมงคลสูงสุดต่อชีวิตของเราโดยพูดบอกรักพ่อแห่งชาติความประทับใจพ่อหลวงของเราสนใจที่จะพูดผ่านรายการของเราโทรศัพท์นัดหมาย ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ สี่
สวัสดีค่ะ พบกับหน่อยในช่วง บอกรักพ่อผ่านบทกวีนะคะ วันนี้ มีบทกวีที่ส่งมาร่วมบอกรักพ่อมาฝากกันค่ะ พระบารมีมากล้นเหลือคณา ปกเกศเกล้าชาวประชาสรร ขอพระองค์ทรงพระเจริญนิรันดร์ เป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ไทยทั้งมวล จากกองพันทหารราบที่หนึ่ง ค่ะกับอีกบทกวีหนึ่งนะคะ กราบบังคมเบื้องพระยุคลบาท กษัตริย์ราชเอกบุรีศรีสมัย พระมิ่งขวัญปวงข้าเหล่าผองไทย ขอเทิดไท้ราชามหาบดี ทูลพระองค์จงทรงพระเกษม สำราญเปรมพระทัยสุรสี เหล่าข้าบาทแซ่ซ้องก้องบุรี พระชนมียืนนานนิรันดร จากคุณตะวันฉาย ค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับหน่อยกับช่วง บอกรักพ่อผ่านบทกวี ในรายการรักพ่อในครั้งต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับหนูนาในช่วงกลเม็ดเคล็ดลับกับการพึ่งตนเองค่ะ ในหลวงทรงสอนให้พวกเราพึ่งตนเอง เพราะสังคมบริโภคจะเป็นทาสของผู้ผลิต การพึ่งตนเองได้ทำให้ไม่ต้องเป็นทาสใคร เมื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว พยายามพึ่งตนเองให้ได้นะคะ รายการรักพ่อในช่วงนี้จึงนำเคล็ดลับง่ายๆทำได้เองมาฝากกันค่ะ เคลื่อนไหวดวงตาบ่อยๆ ให้มองไกล มองใกล้ มองข้างนอก ข้างใน มองบน มองล่าง หลีกเลี่ยงการมองหรือจ้องอะไรนานๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ ควรพักสายตาด้วยการมองไกลอย่างน้อยทุกๆชั่วโมงนะคะ กระตุ้นใบหูบ่อยๆ การดึงหู บีบหู บีบหู ถูใบหูเบาๆ บ่อยๆ ช่วยให้บำรุง ตามเถียน หรือที่เรียกว่าจุดฝังเข็มนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เก็บพลังงานของร่างกายบริเวณใต้สะดือค่ะ สัมพันธ์กับไต ซึ่งเปิดทวารที่หู ทำให้เราแรงดี ป้องกันเสียงดังในหู ป้องกันการหูตึง แล้วก็ป้องกันอาการเวียนหัวค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ทำกันได้ทุกคนเลยค่ะ
ทิ้งเจาะที่ทิ้งเจาะที่ทิ้งทิ้งเจาะที่ทิ้ง ทิ้งเจาะที่ทิ้งเจาะที่ทิ้งทิ้งเจาะที่ทิ้ง เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา
ปลูกผักทำนาทำไร คนไทยใช้ภูมิปัญญา ฝึกฝนแล้วก็ศึกษาพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป
เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา พวกเราเกษตรโยธิน ทำกินแบบสบายใจ สารเคมีเราก็ไม่ใช้เพราะเราห่วงใยสรรพสัตว์ในดิน เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา
ทุกชีวิตเราต้องปลอดภัยถิ่นอาศัยและที่ทำกิน อากาศน้ำธรรมชาติพื้นดินสะสมทรัพย์สินค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา ก้าวไปด้วยใจมั่นคง ซื่อตรงและมีความจริงใจ ฟูมฟักวิถีไทยไทยทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายาเอ้า ทิ้งเจาะที่ทิ้งเจาะที่ทิ้งทิ้งเจาะที่ทิ้ง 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 เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา ปลูกผักทำนาทำไร คนไทยใช้ภูมิปัญญา ฝึกฝนแล้วก็ศึกษาพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา พวกเราเกษตรโยธิน ทำกินแบบสบายใจ สารเคมีเราก็ไม่ใช้เพราะเราห่วงใยสรรพสัตว์ในดิน เงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา ทุกชีวิตเราต้องปลอดภัยถิ่นอาศัยและที่ทำกิน อากาศน้ำธรรมชาติพื้นดินสะสมทรัพย์สินค่อยๆเป็นค่อยๆไป เงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา ก้าวไปด้วยใจมั่นคง ซื่อตรงและมีความจริงใจ ฟูมฟักวิถีไทยไทยทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆและไม่มีมายา ทิ้งเจาะที่ทิ้งเจาะที่ทิ้งทิ้งเจาะที่ทิ้ง ทิ้งเจาะที่ทิ้งเจาะที่ทิ้งทิ้งเจาะที่ทิ้งเอาทิ้งเจาะที่ทิ้งเจาะที่ทิ้งทิ้งเจาะที่ทิ้ง ทิ้งเจาะที่ทิ้งเจาะที่ทิ้งทิ้งเจาะที่ทิ้ง ทิ้งเจาะที่ทิ้ง
อ้าวทิดมี ไม่เจอกันนาน เดี๋ยวนี้หน้าตาสดใสสบายอกสบายใจอะไรมาล่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรมากหรอกก็ตั้งแต่ฉันหันมาใช้เศรษฐกิจแบบพอเพียงชีวิตของฉันก็ดีขึ้นไม่มีหนี้สินกินอยู่ก็ตามกำลังก็เลยสบายอย่างที่เห็นนี่แหละ
ดีจัง ฉันจะลองทำดูบ้าง จะได้สบายอย่างทิดมีนี่ละ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน
ลุงพงษ์ ลุงพงษ์แกเป็นคนมั่นคงมั่นคงในศรัทธา มีใจรับใช้ประชาไม่หวังเงินตราที่ปกปักศึกษา
น ชีวิตแกไม่ติดอะไรรักพื้นดินถิ่นไทยและใช้ประสบการณ์ ทำจริงก้าวไปไม่ต้องฝันน้อมนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง ลุงพงใครก็ต้องรู้จักงานเบางานหนักลุงพงไม่เกี่ยงอยากจะให้หัวใจแกหวังเพียงความพองไม่ต้องเสี่ยงพอเพียงและพอใจ ลุงพงแกจิตใจมุ่งมั่นใส่เมื่อตกอีสานแกก็ดัน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาฟังกันนะครับ คิดดีทำดีตามวิถีลุงพงษ์นะครับ รักสงบบูชาศาสนาเทิดทูนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับ ในช่วงนี้เรามาคุยกันต่อนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับทิ้งท้ายไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบการปลูกพืช ไม่ใช้ดินในแบบต่างๆนะครับ ก็จะขอยกตัวอย่างง่ายๆมีอยู่ สาม สี่ หัวข้อเองนะครับ ระบบการปลูกพืชนะครับโดยไม่ใช้ดินนะครับ จะมีอยู่ในระบบนะครับเขาเรียกว่า substrate culture นะครับ เป็นการปลูกพืชนะครับของ การปลูกพืชไร้ดินในวัสดุปลูกอื่นๆนะครับ โดยไม่มีธาตุอาหารอยู่เลย และ พืชนะครับจะได้รับธาตุอาหารไปพร้อมๆกับ การให้ทางด้านน้ำนะครับหัวใจสำคัญก็คือการให้สารละลาย ธาตุ อาหารในปริมาณที่ความถี่ และความเหมาะ ต่อการต้องการของพืชนะครับ วิธีปลูกในอินทรีย์สารนะครับหรืออินทรีย์สารนะครับในอินทรีย์สารก็คือว่าได้แก่ขุยมะพร้าวนะครับขี้เลื่อยถ่านแกบเปลือกไม้เปลือกถั่วชานอ้อยเป็นต้นนะครับ ในอนินทรีย์สารก็ได้แก่กรวดนะครับทราย เม็ดดินเผานะครับล็อกวูหรือภูไม้หรือโบคิวไม้นะครับเป็นต้นนะครับ อันที่สองก็คือในระบบ water culture นะครับ เป็นการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินนะครับที่ใช้รากพืช จะต้องสัมผัสนะครับหรือแช่อยู่ในสารละลายธาตุอาหารโดยตรงนะครับ ตลอดเวลานะครับ แบบนี้นะครับจะแบ่งเป็นนะครับในระบบนะครับ เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที โดยเป็นเทคนิคโดยที่ให้สารละลายนะครับ ไหลผ่านราก แผ่นๆบางๆหนาเพียงประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะครับก็จะเป็นรางที่ไหลโดยค่อนข้างรวดเร็วนะครับจะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะครับ เขาจะเรียกว่า Nutrient Film Technique นะครับ เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในรางที่เคยเห็นกันทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่จะปลูกในลักษณะเกี่ยวกับ เอ่อทางด้าน ผักสลัดนะครับ ในอีกระบบหนึ่งก็คือ Deep Water Technique นะครับ ดี ดับเบิลยู ซี นะครับ เป็นการปลูกพืชในสารละลายธาตุอาหาร ที่ มีการหมุนเวียนนะครับ ที่ไม่มีการหมุนเวียนนะครับ ดี ดับเบิลยู ซี นี่ไม่มีการหมุนเวียนก็คือปลูกในน้ำนิ่งนะครับ แต่ต้องเติมอากาศนะครับ ในน้ำลึกตั้งแต่ สิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ Deep Water Technique ดี ดับเบิลยู ซี นะครับ อันที่สามในระบบ Water Culture นะครับ ก็คือในระบบ Dynamic Root Floating Technique นะครับ ดี อาร์ เอฟ ที นะครับ ดี อาร์ เอฟ ที นะครับ เป็นการปลูก แบบระบบให้สารละลายธาตุอาหารนะครับ และอากาศไหล ผ่านรากพืชในระดับน้ำลึกอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า ทุกอย่างในระบบของการปลูกพืชไร้ดินนะครับ ควรจะมีช่องว่างในระหว่าง แผ่นปลูกกับ น้ำสารละลายบริสุทธิ์นะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็คือปุ๋ยนั่นแหละครับ จะมีช่องว่างอยู่ให้ออกซิเจนผ่าน ในระบบล่าง ในระบบรากนะครับ ในระบบราก เพราะว่า ในระบบรากเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้เร็วนะครับหนึ่งมันจะรับประทานอาหารของมันนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในรากนะครับสองมันจะเกิดการ ลากอากาศของมันนะครับ ก็คือการพรวนดินในระบบดินในระบบดินนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำให้มันอยู่ในระบบของ ระบบของการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินนี่นะครับ ก็จะเป็นการพรวนดินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีการรับประทานอาหาร รับประทานอาหารเสริมที่เราปรุงเข้าไปนะครับ จากในน้ำนะครับ แล้วก็มันสามารถเจริญเติบโตได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ เร็วนะครับ เร็วเร็วนะครับสามนะครับ ในระบบแอโรโปนิกนะครับ เป็นการปลูกพืชโดยใช้รากพืชนะครับ ไม่ได้แช่อยู่ในน้ำเลยนะครับ แต่ว่า อยู่บนวัสดุปลูก ปล่อยให้รากพืชอยู่ในอากาศนะครับ และมีการปูฉีดนะครับ สารละลายเข้าไปในรูปของละอองน้ำไปถึงรากพืชโดยตรงเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็เอามาคุยให้กันฟังนะครับ ในลักษณะจริงๆแล้วในลักษณะทุกทั่วๆไปนะครับ แนะนำนะครับหนึ่งนะครับ ควรจะปลูกในลักษณะแบบไหนนะครับ ควรจะปลูกในลักษณะ ดี ดับเบิลยู ซี ก็คือ Deep Water Technique นะครับ เป็นการปลูกพืชในสารละลายธาตุอาหารที่ มี การหมุนเวียน ที่ ขอโทษนะครับ Deep Water Technique นะครับเป็นการปลูกพืชในสารละลายธาตุอาหารที่ไม่มีการหมุนเวียนก็คือในน้ำนิ่ง แต่ต้องเติมอากาศนะครับน้ำลึกประมาณ สิบห้าเซนขึ้นไปนะครับแต่ว่าต้องการเติม เติมอากาศเข้าไปข้างในนะครับใช้ปั๊มปั๊มออกซิเจนตู้ปลาอะไรต่างๆใส่เข้าไปนะครับใหญ่ๆหน่อยเล็กๆหน่อยก็แล้วแต่นะครับหรือว่านะครับ ในลักษณะที่ว่าทำในลักษณะ ดี อาร์ เอฟ ที Deep Root Potting Technique นะครับ เป็นการปลูกแบบระบบให้สารละลายธาตุอาหารนะครับและอากาศไหลวนผ่านนะครับรากพืช ในระดับน้ำลึกอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นในลักษณะ circulate น้ำนะครับ circulate น้ำน้ำไหลขึ้นไหลลงอะไรต่อไปนะครับอันนี้เป็นอะไรบางอย่างที่เราควรจะทำ รับประทานในครอบครัวนะครับ ลงทุนนะครับ ไม่แพงนะครับลงทุนอย่างในระบบ ดี ดับเบิลยู ซี นะครับลงทุนแค่ไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ ในระบบ ดี อาร์ เอฟ ที ลงทุนไม่เกิน สามพัน บาทหรือว่าอย่างต่ำที่สุดเก้าร้อยบาทนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ บางทีนะครับ เราก็สามารถมาคุยกันได้ในลักษณะแบบนี้นะครับตัวอย่างการปลูกพืชนะครับโดยไม่ใช้ดินในเชิงธุรกิจนะครับ ควรจะปลูกพืชนะครับรับประทานใบนะครับผักสลัดต่างๆนานาชนิดนะครับกินเอ็กอกลิปอะไรต่างๆเราไม่แนะนำให้ปลูกในช่วงในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่าดูแลรักษายากนะครับต้องการอะไรต่างๆมากมายนะครับแนะนำให้ปลูกผักไทยคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งกวางตุ้งผักโขมจีนป่วยเล้งขึ้นช่ายผักชีผักน้ำผักกาดนะครับ นี่แหละครับ สามารถอยู่ในโครงการของเราได้นะครับสามารถทำให้เห็นได้เป็น รูปธรรมนามธรรมได้นะครับเราสามารถแนะนำให้นะครับ พรุ่งนี้นะครับเราจะมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับขั้นตอนการปลูกพืชในระบบ ดี อาร์ เอฟ ที และในระบบ ดี ดับเบิลยู ซี ที่ลงทุนถูกและง่ายที่สุดนะครับ ขอขอบคุณครับที่ฟังกันในวันนี้นะครับแล้วเราจะมีข่าวดีมาเสนอให้ท่านทราบอีกบ่อยๆในการอบรมของโครงการคิดดีทำดีตามวิถีลุงพงษ์ครับขอขอบคุณครับวันนี้ครับ
ลุงพง ลุงพงแกเป็นคนมั่นคงมั่นคงในศรัทธา มีใจรับใช้ประชาไม่หวังเงินตราช่วยพ่อต้องศึกษางาน ชีวิตแกไม่ติดอะไรรักพื้นดินถิ่นไทยและใช้ประสบการณ์ ทำจริงก้าวไปไม่ต้องฝันน้อมนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง ลุงพงใครก็ต้องรู้จักงานเบางานหนักลุงพงไม่เกี่ยงอยากจะให้หัวใจแกหวังเพียงความทองไม่ต้องเสี่ยงพอเพียงและพอใจ ลุงพงแกจิตใจมุ่งมั่นใครเนื้อตกอีสานแกก็ดันด้นไป เพราะนำวิชาที่ศึกษาไว้มากมายมอบให้คนไทยที่สนใจกันทุกคน ลุงพงใครก็ต้องรู้จักงานเบางานหนักลุงพงไม่เกี่ยงอยากจะให้หัวใจแกหวังเพียงความทองไม่ต้องเสี่ยงพอเพียงและพอใจ ลุงพงแกจิตใจมุ่งมั่นใครเนื้อตกอีสานแกก็ดันด้นไป เพราะนำวิชาที่ศึกษามามากมายมอบให้คนไทยที่สนใจกันทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับหนูนาในช่วงกลเม็ดเคล็ดลับกับการพึ่งตนเองค่ะ ในหลวงทรงสอนให้พวกเราพึ่งตนเอง เพราะสังคมบริโภคจะเป็นทาสของผู้ผลิต การพึ่งตนเองได้ทำให้ไม่ต้องเป็นทาสใคร เมื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว พยายามพึ่งตนเองให้ได้นะคะ รายการรักพ่อในช่วงนี้จึงนำเคล็ดลับง่ายๆทำได้เองมาฝากกันค่ะ กลืนน้ำลายบ่อยๆ การกลืนน้ำลายบ่อยๆ ช่วยกระตุ้นพลังบริเวณคอหอย และการกระตุ้นการย่อยอาหาร มันขับของเสีย มันขับของเสียโดยเฉพาะดื่มน้ำให้พอ กินอาหารที่มีเส้นใย ออกกำลังกายเพื่อป้องกันการท้องผูก เมื่อปวดปัสสาวะหรืออุจจาระให้ถ่ายทันที อย่ารอหรืออั้นไว้โดยไม่จำเป็นนะคะ การทิ้งของเสียไว้ในร่างกายเกินไปทำให้ร่างกายเกิดสารพิษ และเป็นการดูดซึมสารพิษกลับสู่ร่างกายมากขึ้น ทำให้ร่างกายป่วยได้ง่ายค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ทำกันได้ทุกคนเลยค่ะ
นี่คือรายการคนรักพ่อ ความรักที่ทำให้พวกเรา มาพบกัน
คุณปาประยูนคุณกุ้งคุณรู้สึกไหมว่าเวลาเราพูดถึงพ่อเราองค์เนี้ย ขนเขินเรามันจะลุกไปหมดใช่
ใช่จริงถูก
แล้วมันอยู่ในเนี้ย
อ่า
ไม่รู้อ่ะ นะคุณพี่เสน่ห์รู้สึกไหมเราจะภูมิใจมาก เราจะแบบ รู้สึกเหมือนว่าหัวเราจะปลื้มอ่ะเหมือนน้ำตาจะไหล พูดทีไรก็น้ำตาจะร่วงทุกที
แล้วก็อีกอีกความรู้สึกหนึ่งนะ เอ่อหนูปาประยูนก็มั่นใจว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างนี้
แล้วดูในโทรทัศน์
หนูปาประยูนเวลาเวลานึกถึงพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
นี่นั่นนะ น้ำตาจะไหลเลยดูทีวีอ่ะมองดู
จะรู้สึกว่า
ข่าว
เหมือนเป็นพ่อแท้ๆเราไม่รู้สึกกลัว แต่เราจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย แล้วก็เข้าใจว่ามั่นใจว่าคนอื่นก็รู้สึกเหมือนกันแต่หนูปาประยูนพูดออกมาเลยว่ารู้สึกอย่างนั้นว่าเวลาพูดถึง พ่อของเราพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะ จะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อบอุ่น แต่ถ้าเป็นมองไปที่อื่นที่ประเทศอื่นๆที่เขามีสถาบันกษัตริย์เหมือนกันนะเขาจะห่างเหินนะ แล้วเวลาพูดถึงเนี่ยมันจะมีความเกรงกลัวมีความห่างเหิน แต่พระเจ้าอยู่หัวของเราเราพูดถึงท่านด้วยความ สนิทสนมด้วยความรู้สึกปลอดภัย จน
อบอุ่น
จนจนบางครั้งคนบางคนที่มันไม่รู้จักฟ้าไม่รู้จักแผ่นดินเนี่ย เอาจุดนี้ไปไปเล่นกันซะจนเราทนไม่ได้นะนะเราเราทนไม่ได้เราไม่ชอบ นะเราไม่ชอบ
จัดทำโดยกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติ
ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำประโยชน์ให้แก่ชาติ ตามความถนัดและความสามารถ และเกื้อกูลกันและกัน ไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้ และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้โดยลำพังตนเอง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีองค์ภูมิพลล้นเกล้าชาวไทย ราชินีอำไพเป็น
ครับก่อนที่จะนำรายการจากท่านผู้ฟังไปก็อยากจะฝากข้อคิดไว้เหมือนเช่นเคยนะครับในการที่เราจะอยู่ร่วมกันและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุขก็ต้องมีธรรมะสามข้อนี้นะครับหนึ่งคารวะธรรมนะก็เปิดใจเปิดหูเปิดอะไรที่จะรับฟังเพื่อนๆร่วมงานด้วยกัน สองสามัคคีธรรม ก็เปิดใจเหมือนกันรักใคร่ปรองดองนะฮะ สามปัญญาธรรมสำคัญที่สุดครับถ้าเรามีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วก็ใช้ปัญญาแก้ปัญหาร่วมกันก่อนที่จะจากไปก็อยากจะขอฝากชื่อกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัตินะไว้บนความทรงจำของท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมแสดงน้ำใจแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของเราโดยการที่ท่านจะมาร่วมกิจกรรมกับเราก็ได้หรือจะส่งกำลังใจมาก็ด้วยความยินดีนะครับครับก่อนจากกันขอให้ท่านมีสุขภาพดีแล้วก็มีเงินใช้คิดดีมีแต่กำไรสวัสดีครับ
พบกับรายการรักพ่อทุกวันที่นี่คลื่นแห่งมิตรภาพ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
องค์พระภูมิพล เราเทิดไว้เหนือเกล้า ท่านทรงห่วงใยเรา ให้พวกเราได้พอเพียง